มาแล้วไปลองเปิดตู้เย็นหรือยัง
ยังไม่ได้ทันเปิดเลยค่ะเมื่อกี้เพราะว่าเวลาน้อยแต่ว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปรับรองเปิดแน่นอน
ทำไมอ่ะ อ๋อหรือว่าเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเลย
<laughs> สังเกตนะคะสังเกตเออไปสังเกตเอา
สังเกตเอานะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะยังไงก็อย่าลืมส่งกันเข้ามานะคะว่ามีวิธีการสังเกตคุณผู้ชายของคุณยังไงหรือว่ามีวิธีการสังเกตหนุ่มๆยังไงบ้าง
ค่ะ
สังเกตในที่นี้เนี่ยจะสังเกตอะไรสังเกตเพื่อดูลักษณะนิสัยสังเกตเพื่อดูเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือว่าสังเกตเพื่อจับผิด อ๋อ
อืมแล้วคุณเฟิร์นเคยสังเกตอะไรมาหรือเปล่าคะ
สังเกตเหรอไม่เคยสังเกตจากตู้เย็นนะแต่เคยสังเกตจากแบบว่าบุคลิกท่าทางอะไรอย่างงี้เราจะดูว่าแบบว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเชื่อถือได้ไหมหรือว่าแบบว่าเป็นคน
<laughs> ใช่ อืม อืม วันนี้เป็นยังไง
มีอะไรตุกติกหรือเปล่า
อารมณ์ดีหรือเปล่า ใช่เอ๊ะออกไปไหนแต่งตัวอย่างงี้เออ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะถ้าแต่งตัวดีนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าผิดปกติเนี่ยเราก็ต้องเริ่มพูดคุยกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีวิธีการสังเกตนะคะหนุ่มๆจากตู้เย็น
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยการสังเกตค่ะเพื่อที่จะบอกว่าสไตล์หนุ่มๆนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวไหมหรือว่ามีอุปนิสัยยังไงบ้างนะคะ
อืม โอ้โหมันดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะนึกว่าจะแบบว่าแต่งตัวรกแค่ไหนหรือว่าอะไรยังไง
ใช่แล้ว แค่นั้นใช่ไหมไม่ใช่เลยนะตู้เย็นบอกอะไรได้มากกว่านั้นนะคะถ้าสาวๆมีเวลาก็แอบไปเปิดตู้เย็นหนุ่มๆโสดดูนะคะวันนี้นะคะมีทั้งหมด4วิธีนะคะที่เราจะมาสังเกตตู้เย็นกันนะคะมีอะไรกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่วิธีแรกเลยค่ะเขาบอกว่าสภาพตู้เย็นของหนุ่มจานด่วน
<laughs> ใช่ อืม อืม ค่ะ
หนุ่มจานด่วนนี้เป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าสภาพตู้เย็นของเขาเนี่ยจะเงียบเหงา
ไม่ค่อยมีอะไร
ใช่โหวงเหวงดูแบบว่าโล่งโจ้งมากเลยนะคะจะมีแค่ของจำพวกอาหารโทรสั่งอย่างแบบว่าเคนตักกี้ลุงเคนอย่างเงี้ย KFC พิซซ่า
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อแมคโดนัลล์อะไรอย่างงี้
อาหารง่ายๆหรือว่าเบียร์ 2-3 กระป๋องนะคะหรือว่าขวดซอสมะเขือเทศเหงาๆขวดนึง
ค่ะ อืม อืมก็ซอสมะเขือเทศก็ยังเอาไว้ในตู้เย็น
คือเหมือน ก็คือเหมือนกับว่าเวลามีอะไรเงี้ยเฟรนช์ฟรายสั่งมาเงี้ยซอสปุ๊บจิ้มกินอะไรอย่างงี้นะคะเป็นหนุ่มจานด่วนนะคะแล้วก็มีข้าวของที่ไม่ถาวรมีของเน่าเปื่อยไม่ได้นี่อาจหมายถึงว่าเรากำลังเกี่ยวข้องอยู่กับผู้ชายที่ใช้ที่พักเป็นสถานที่แวะเหมือนจุดพักรถตามข้างทาง
อ่า อืมง่ายๆสบายๆค่ะ อ๋อ นั่นหมายความว่า
เปรียบได้ขนาดนั้นเลยนะคะลักยิฟนะเขาบอกว่าถึงแม้อาจจะมีวี่แววว่าเขาจะลุกขึ้นมาทำอาหารระดับเหลาให้เราลิ้มรสเมื่อไหร่ก็ได้ตู้เย็นนี้ก็ยังเป็นสัญญาณของผู้ชายที่มีความทะเยอทะยานกำลังคิดถึงอนาคตแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะทำงานเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายในชีวิตจริงเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยมีบ้านซึ่งเขาสร้างไว้อยู่กับสาวในฝันของเขาอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห อืม อ้าวนั่นก็แปลว่าจริงจังเหมือนกัน
นั่นก็แปลว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ
อ่านึกว่าจะไม่จริงจัง
แต่คือเหมือนกับว่า บางทีเนี่ยไม่ต้องแบบฝากผีฝากไข้มากไงแต่ถ้าสมมติว่าจะลงหลักปักฐานอะอยู่ได้
อ๋อ อ๋อค่ะอืมอืมอืม
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยดูผิวเผินภายนอกไม่ได้นะคนเรานะ
ใช่ใช
คะบาง่ทีอาจจะแบบว่ามีขุมทรัพย์อะไรซ่อนเอาไว้ก็ได้นะคะ
อืมอย่างเช่นมรดกร้อยล้านไม่เกี่ยว
ละค่ะ ไม่แน่อาจจะอยู่ในตู้เย็น
<laughs> เออซะอย่างนั้นเออใช่
ก็ไม่แน่นะคะไปดูอีกหนึ่งหนุ่มนะคะบอกว่าเป็นหนุ่มรักสุขภาพตู้เย็นของคนแบบนี้เป็นยังไงเขาบอกว่า
ค่ะ
ตู้เย็นของเขาเนี่ยแออัดไปด้วยอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าอาหารปลอดสารพิษนะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสารพัดเลยเยอะแยะไปหมดนะคะนั่น
ค่ะ วิตามิน C D E F G H I J อ๋อเยอะไป <laughs>
ถึงแซดเลยนะคะเขาบอกว่านั่นเนี่ยสอว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ใส่ใจในร่างกายและก็สุขภาพของตัวเองค่ะรวมไปถึงชีวิตที่ยืนยาวคือในเรื่องของเป้าหมายสุดยอดของทั้งเราและเขาเนี่ยคือสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรากับเขาอาจขึ้นอยู่กับนิสัยที่เข้ากันได้
อืม อืม อืม
เช่นถ้าคุณกินมังสวิรัติ เขาอาจจะกินเนื้อ
อ่า
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะเกี่ยวกับคนที่เป็นหนุ่มรักสุขภาพหรือว่าใครสักคนที่ต้องยอมเสียสละบ้างไม่มากก็น้อยอันนี้เขาหมายถึงว่าในเรื่องของแบบปัญหาไงถ้าแบบว่าคบกันไปแล้วหรือว่ารู้จักกันไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาภายในเกิดขึ้นได้บ้างในเรื่องความขัดแย้งของนิสัยส่วนตัว
อืม ค่ะ อื ม อืม ค่ะ ใช่แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้เจอคนที่ใช่จริงๆนิสัยมันก็จะไปด้วยกันได้นะคุณเฟิร์น
อันนี้ ค่ะ ถ้าสมมุติว่ารักกันจริงนะมันก็ต้องมีการแบบว่าปรับตัวใช
ใช่ เปลี่ยนแปลงบ้างอะไรอย่างนี้บางที
่ นะ
เรากินมังสวิรัติเขาก็อาจจะอยากกินกับเราก็ได้เพื่อแบบรักสุขภาพด้วยกัน
ใช่ไหมอาจจะมี
งดเนื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
บางวันหรืออาจจะแบบทานเนื้อ2วัน3 วันต่อสัป่ดาห์อะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดี
ใช ใช่นะคะ ช่วยกันสุขภาพดีว่าไป
ใช่เพราะว่าคนเราก็ต้องจูนเข้าหากันนะใครจะแบบว่าอิงตัวเองตลอดมันก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ อืมใช่ค่ะ
ไปดูอีกข้อหนึ่งค่ะคุณผู้ชมข้อนี้เขาบอกว่าหนุ่มหรู
ค่ะ อื
หนุ่มหรูค่ะคุณผู้ชมชอบหรือเปล่าหนุ่มๆที่แบบว่าโอ้ติดหรูติดไฮโซติดแบรนด์เนมอะไรแบบนี้
ม รับประทานอาหารรีสอร์ทอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาถูกต้องนะคะต้องแบบว่า
ค่ะ
pub and bar ตลอดนะคะอันนี้เขาบอกว่าตู้เย็นของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยของหรูหราจี๊ดจ๊าดไม่ว่าจะเป็นแชมเปญนะคะหรือว่าไข่คาเวียร์
อืม ไข่คาเวียร์ด้วยเหรอคะ
ไข่ปลาคาเวียร์คุณรู้จักไหม
อืมมีปลาที่ สูงส่งกว่าปลาแซลมอนอยู่ตลอดเวลา <laughs> อยู่ในช่องฟรีซอย่างเงี้ยปลาทูทานไม่ได้อย่างเงี้ย
<laughs> ใช่อะไรแบบนั้น ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบว่าน้ำทะเลทั่วไปไม่ได้
ต้องเป็นน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะคะ
อะไรอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมออกแนวแบบว่าต้องแบบว่าหรูหราหน่อย
อันนี้เราจิกกัดหน่อยนึงหรือเปล่า
ไม่ก็คือแบบมีนะคนแบบนี้ในสังคมอ่ะบางทีสาวๆก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตด้วยอันนี้เขาบอกว่าตู้เย็นสังเกตได้เหมือนกัน
<laughs> อืม ค่ะ
เดี๋ยวดูต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นิสัยจะเป็นยังไง
เขาบอกว่านอกจากแชมเปญแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์แล้วนะคะมีทางเป็นไปได้หลายทางเลยที่เขาเนี่ยอาจจะสร้างภาพ
อ่ะ หมายความว่าจริงๆแล้วก็ซื้อของมาไว้ในตู้เย็น
เยอะแยะไปหมดเลยหรือว่าอีกอย่างนึงเนี่ยสร้างภาพโดยการที่พยายามทำให้เราประทับใจ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอ เอา
หรืออีกวิธีทางหนึ่งค่ะสร้างภาพโดยการที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีคุณคนเดียวหรอกการ
อ่ะ
เอาอาหารหรูๆมาไว้ในตู้เย็นเนี่ยเพื่อที่จะคอยต้อนรับหญิงสาวทุกคนทุกๆคนเลย
ตายแล้ว
เป็นไปได้ไหม
นี่เดาอะไรไม่ได้เลยกับผู้ชายเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆบางทีแบบว่าอ๋ออยากจะทำอาหารดีๆให้เราทานแต่พอมาวันพรุ่งนี้อ๋ออยากจะทำอาหารดีๆให้
ใช่ไหม นะ
คุณคนนั้นทานโอ้โห
อีกคนทาน โอ้โหอันนี้นะร้ายกาจ
น่ากลัวจังเลย
ร้ายกาจมากๆเลยนะคะแค่ตู้เย็นก็บอกได้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้หัวใจในการตัดสินแล้วก็เราเนี่ยอาจเลือกที่จะเชื่อว่าเขาคือผู้ชายที่พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดมานำเสนอให้เราหรือเราอาจคิดว่าแชมเปญกับคาเวียร์คือการพยายามสร้างความโรแมนติกเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมไปเลยสำหรับผู้ชายแบบนี้นะซึ่งเราเนี่ยอาจต้องลองจุดประกายให้เขาทำอะไรที่มันแบบว่าไม่เวอร์มากบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมลองทำอะไรติดดินดูบ้างแสดงความจริงใจอย่างเดียว
ถูกต้องเคยไหมคะบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้จะ
นะคะ
กินข้าวข้างถนนได้ไหม
อ๋อใช่ๆแต่
เออ กินข้าวแกงได้ไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยคบถึงขนาดนั้น <laughs> เคยแบบว่าเอากินข้าวแกงตลอดเวลาอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่
<laughs> อ๋อคือปกติชีวิตคือทานแต่ข้าวแกงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะไม่เคยจะเข้า restaurant อะไรหรูหราเลย
แหมก็เวอร์เกินไปบางทีก็ต้องมีบ้างในการเข้าสังคมใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่เราต้องสลับกันบ้างอะไรอย่างนี้บางทีแบบว่าทานหรูๆบ้างแล้วก็ทานข้าวแกงข้างถนนบ้าง
ใช่นะคน ใช่
ประหยัดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่หรือว่าบางทีนะคะก็ต้องมี การใช้ชีวิตในหลายๆรูปแบบ
ใช่ค่ะ
อะไรที่มันดูแบบว่าฟุ้งเฟ้อเกินไปมันก็เกินความจำเป็นนะคะถึงแม้คุณจะบอกว่าอุ๊ยฉันมีตังค์ฉันรวยแค่ไหนแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณได้ไปลิ้มรสในเรื่องของแบบว่าอะไรที่มันดูแบบว่าธรรมดาธรรมดา
ใช่ มันก็อาจจะเป็นอีก
ปัด ปุถุชนบ้างมันก็เป็นอีกลิ้มรสชีวิตหนึ่งอ่ะอืม
ใช่ อีกรสชาติหนึ่งอาจจะสนุกก็ได้นะคะใช่
ใช่ แล้วก็คุณอาจจะติดใจไปเลยก็ได้ใครจะรู้นะคะ
อืมจริงๆแล้วอาหารที่อร่อยมากๆที่สุดเนี่ยก๋วยเตี๋ยวที่ว่าอร่อยมากๆที่สุดก็อยู่ข้างถนนนะคะ
อืมจริงๆใช่ไหมร้านแต่ละร้านที่แบบว่ารายการต่างๆเขาไปออกกันไปสื่อต่างๆเขาไปตามหากันก็ริมถนนเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ อยู่ข้างๆน่ะใช่ไหม
อืม restaurant เนี่ยถามว่าไม่ดีหรือเปล่าไม่เลยเราไม่เถียงดีจริงสะอาดหรูหราแล้วก็มีเชฟที่ดีอะไรที่ดีแต่บางทีเนี่ยมันฟู่ฟ้าเกินไปในบางครั้งถ้าเราจะรับประทานกันทุกมื้อก็ไม่ไหว
ใช่ดีค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ต้องรอดูกันแล้วก็ในส่วนของหนุ่มๆอันนี้ก็ลองไปสังเกตดูนะคุณผู้ชมถ้าแบบตอนนี้ใครกำลังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่กับหนุ่มที่แบบว่าติดหรูติดไฮโซหรือว่าเคยแบบว่าเปิดแชมเปญให้คุณดื่มที่บ้าน
อืม อืม
ลองจับตาดูดีๆนะว่าเขาเปิดสาวๆให้สาวๆคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะอืม
ไม่ได้เปิดให้คุณคนเดียวนะรักยิ้ม
อ้าวไม่ใช่
<laughs> นะไปดูอีกหนุ่มหนึ่งค่ะเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มอุดมสมบูรณ์คุณคิดว่าตู้เย็นของเขาจะเป็นยังไงหนุ่มอุดมสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ แทบจะอาเจียนออกมาเลยก็ว่าได้ก็คือตู้เย็นนี่ถูกยัดไปด้วยอาหารใช
เอาจริงเหรอ ปิดไม่แน่นปิดไม่เข้าเลยใช่ไหมอะไรอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะหนุ่มๆที่คุณคบอยู่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าตู้เย็นของเขาเนี่ยมีอาหารอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมผักไข่นะคะครบเครื่องเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าหมายความว่าเราเนี่ยอาจแจ็คพอตเจอผู้ชายที่ชอบทำอาหาร
่ อืม ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็ผู้ชายแบบนี้เนี่ยหายากมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าหาเจอเนี่ยถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต
อื ม แจ็คพอตมาก
แจ็คพอตมากเจอยัง
เออเจอแต่ว่าทำอาหารยังไม่ค่อยเก่งแต่ชอบทำช่วยกันทำอะไรอย่างนี้
อ๋อ นะ ดีมากเลยนะคะช่วยกันเข้าครัวปรุงอาหารแบบนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าผู้ชายแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว
ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเซนซิทีฟได้ง่ายๆ
อื
นี่นะคะ
มถ้าอ่อนไหวทั้งคู่นี่ทำยังไงคะนั่งร้องไห้ดูหนังร้องไห้กันตลอดเวลา
ไม่ใช่ขนาดนั้นก็เอามีดแบบว่าสับเนื้อกันไปในครัวอะไรแบบนี้นะปรุงอาหารกันไปตามความสนุกสนานนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการสังเกตคุณผู้ชายจากตู้เย็นนั่นเองถ้าให้เลือกชอบแบบไหน
อ๋อช่วยกันช่วยกัน ค่ะ ชอบสุดท้ายสิคะ
ชอบสุดท้ายใช่ไหม
ใช่เราก็อยู่เฉยๆนั่งดูหนังไปอ้าวทำอาหารสิจ๊ะอย่างเงี้ย
ให้เขา
<laughs> สบายไปไหม
<laughs> ดีดีดีนะคะให้เขามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
อ่าใช่ค่ะอืม
นะคะก็อุดมสมบูรณ์กันไปนะคะอ่ะนอกจากการสังเกตนะคะผู้ชายจากตู้เย็นแล้วนะคะยังมีอีก7วิธีที่น่าสนใจมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในวัยทำงาน
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าใครที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ในส่วนของการทำงานหรือว่าการทำงานประจำ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะนำไปปรับใช้ด้วยถ้าใครกำลังเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ค่ะเฟิร์นมีวิธีที่เราจะมาบอกกันสำหรับ7ข้อในสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนไม่ควรทำ
ไม่ควรทำนะคะ
ใช่ทำงานประจำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เคยทำไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วคิดจะทำไหม
คิดว่าค่ะ
งั้นต้องฟังไว้ให้ดีเลยนะคะเพราะว่าใครที่จะทำงานประจำหรือว่าทำงานประจำอยู่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าข้อแรกเลยค่ะสิ่งที่คุณไม่ควรจะทำนั่นก็คือการ ปั้นน้ำเป็นตัว
ปั้นหนามเป็นตัวแต่งเรื่องขึ้นมา
ใช่แล้วไม่ใช่แค่แต่งเรื่องราวของคนอื่นๆนะแต่เป็นการแต่งเรื่องราวของตัวเอง
ค่ะ หืม
ในประวัติเรซูเม่
อ๋อหลอกคนอื่นว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช
ถูกต้องเลยเคยทำอะไรมาบ้างเนี่ยเราก็ต้องเขียนความจริง
่ อืมค่ะ
ไม่เคยมีประสบการณ์เลยก็เขียนไปตามนั้นแต่คุณมีความสามารถอื่นๆไหม
อืม อืม
คุณก็เขียนลงไปได้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเมคแบบชักแม่น้ำทั้ง 8ชักแม่น้ำทั้ง5แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เป็นผักชีโรยหน้าไปอันนั้นไม่ดีเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าความจริงจะปรากฏออกมาภายในไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นแหละ
อืม <laughs> อือหือ ค่ะ ค่ะว่าจริงๆแล้วไอ้ที่เขียนสวยหรูไปเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
นะ ใช่ นะพอมีงานอะไรมาให้ทำเอาไหนบอกว่าในประวัติเขียนได้ไงทำไมทำไม่ได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาล่ะแจ็คพอตนะ
อ่าเราก็ควรจะเขียนอะไรที่เราทำได้ดีทำได้จริงๆดีกว่า
ถูกต้องนะคะเพื่องานของคุณที่ยืนยาวนะคะแล้วก็ข้อที่ 2การซุบซิบนินทา
ค่ะ ใช่ อืมอันนี้เจอทุกบริษัทแน่นอน
ใช่
ไม่มีอะไรทำเมาเมา
เมาส์มอยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะคะแล้วก็ไม่ได้เมาส์แค่แบบว่าเรื่องของกลุ่มตัวเองแต่เมาส์ไปถึงแบบโต๊ะข้างๆ
อ่าเป็นความสนุกสนาน คน อื่นๆเจ้านาย
อุ้ยฝ่ายนู้นน่ะอุ้ยแผนกนี้อุ้ยเจ้านายอุ้ยไม่ได้เลยนะอันนี้นะ
อืม 100%มีแน่นอน
เจ้านายนี่ไม่ได้ มีแน่นอนใช่ไหมคะอันนี้เขาบอกว่าอย่าเลยนะคะต้องห้ามมากๆเรื่องของการซุบซิบนินทาเขาบอกว่ากำแพงมีหูประตูมีตานะจ๊ะทางที่ดีเนี่ยควรเก็บเรื่องอยากมาไว้กับตัวเมื่อได้ยินมาแล้วก็อย่ากล่าวถึงซ้ำอีกเลย
ใช่ อืม ค่ะ โอ้แต่มันไม่ได้นะคุณเฟิร์น
อุ้ยมันจะเหยียบเหยียบเหยียบเรื่องนี้เหยียบเรื่องนี้เหยียบ
อ๋อเรื่องนี้เหยียบพอเป็นคน
แต่พรุ่งนี้
เหยียบไว้นะ
รู้ทั้งออฟฟิศเลยนะ
เหยียบไว้ เหยียบไว้ทั้งออฟฟิศเลย
เหยียบไปทั้งออฟฟิศเลยนะคะแหมก็
นะคะ
คือเตือนกันเอาไว้แล้วกันนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะอ่ะข้อที่3โทรศัพท์ส่วนตัวเอ๊ะอันนี้ยังไงเขาบอกว่าการใช้เวลาใช้
ค่ะ
โทรศัพท์ในเวลาทำงานหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวในเวลาทำงานเนี่ยอาจเปิดโอกาสให้คุณมีเวลาเพื่อโทรศัพท์ทั้งวันแถมยังว่างเตะฝุ่นได้ด้วย
อื ม อืม <chuckles> นั่นหมายความว่าไปโทรศัพท์ที่บ้านเลยจ้าอืม
<laughs> คือ ถูกต้องว่างมากใช่ไหมโทรศัพท์มาเอาไปโทรที่บ้านแล้วกันนะคะ
อืมเวลางานก็ควรจะต้องทำงานเนาะ
ถูกต้องนะคะทุ่มเทให้กับงานนะข้อที่ 4เล่นเว็บทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ อาอันนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่จะต้องเจอในออฟฟิศหลายๆออฟฟิศ
ถูกต้อง คือตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางบริษัทต่างๆนะคะอาจจะมีการเขาเรียกอะไรนะไม่มีการให้ใช้ Wi-Fi หรือว่าปิดระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะ
แต่ โซเชียลมีเดียคุณเล่นในเขาเรียกอะไรนะโทรศัพท์มือถือหรือเล่นใน
มัน ใช่มัน iPad
iPad iPhone Android ต่างๆโอ้โห
ใช่แท็บเล็ตทุกสิ่งทุกอย่างมันอำนวยที่จะให้เล่นได้นะคะ
ใช่อันนี้เนี่ยต้องอยู่ที่แบบว่า
ตัวเราเองว่าเรามีจิตสำนึกใช่ที่จะทำงานเวลางานคือเวลางานเวลาพักก็คือเวลาพักใช้ให้เต็มที่
ความซื่อสัตย์กับเรา นะ ถูกต้องค่ะพูดถูกต้องเลยนะคะยังไงเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยคือให้รู้จักเวลาด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่5สันโดษจนเกินไป
นะคะ ค่ะ อยู่คนเดียวไม่อยากมีเพื่อน
เธอไปกินข้าวกัน
ไม่อะฉันขอทำงานก่อนดีกว่านะ
เอาทำ งานอีกแล้วเหรอนี่เวลาพักนะ
อืม อาฉันขอทำงานก่อนดีกว่านะ
โอ้
อืม <chuckles>
ตายละอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมไม่มีสังคมเลยนะจะดีได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าการทำงานให้มีประสิทธิภาพเนี่ยต้องมีความร่วมมือแล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจให้กับคนในที่ทำงานด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ตัวคนเดียวใครชวนไปไหนก็ไม่ไปทำอะไรก็ไม่ร่วมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะเขาเรียกว่ามันเป็นสังคมของที่ทำงาน
อืมถูก
อยู่ที่ไหนๆเราก็ต้องมีสังคมนะคะไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้
ใช่อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าใครที่ชอบอยู่คนเดียวก็ลองปรับตัวเข้าหาเพื่อนๆนิดนึงนะ
เนาะ ค่ะ ใช่แล้วมันจะทำให้การทำงานของเราสนุกขึ้นไปอีกเพราะว่าเราก็จะมีเพื่อนเม้าท์มอยเวลาที่ได้ทำงานนะคะ
ใช่ ค่ะ
เราจะมีคนที่จะได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันอุ๊ยส่งงานหรือยัง
เผลอๆแบบว่าได้เพื่อนสนิทขึ้นมาใหม่
ลอกงานกันบ้าง ใช่
นะ
ค่ะ
ข้อที่6ค่ะอย่าชี้นิ้วสั่งคนอื่น
อืม
อันนี้จริงนะคือสมมุติว่าทำงานที่เดียวกันเฮ้ยเธอทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ เกิดแล้วเกิดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะความแบบว่าขัดแย้งขึ้นแล้วในการทำงานเรารู้สึกว่าอ้าวเราก็ทำงานเหมือนกันได้รับเงินเดือนเหมือนกันทำไมเธอต้องมาสั่งฉันล่ะ
อืมๆๆ ค่ะ ใช่
เห็นไหมเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นฉะนั้นการชี้นิ้วสั่งงานคนอื่นไม่ดีนะคะอย่าทำนะคะ
อา ค่ะ จริงๆแล้วยิมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราอยากจะให้ใครทำอะไรให้เราเราไม่ควรจะไปสั่งเขาแต่ใช้คำว่าขอร้อง
อืม ค่ะ อา
เตงรบกวนหน่อยนะคะช่วยทำนี่ทำนั่นให้หน่อยแล้วเขาจะรู้สึก
โอ้ยพูดอย่างนี้เข้ามารีบวิ่งทำให้เลยเนาะ
ใช่แล้วเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีค่า
อาจริงค่ะ
มันก็อยากจะยิ่งรีบอยากจะทำให้ใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ จริงค่ะอันนี้เห็นด้วยเลยใช้คำว่าขอร้องนะดีกว่าชี้นิ้วสั่งอย่างแน่นอนค่ะและข้อสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสะเพร่าเรื่องหางานยังไงอันนี้เขาบอกว่าห้ามใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทส่งเมลสมัครงานเด็ดขาดื
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ ม เมล
สำคัญมากจริงๆน่ะ
อีเมลของบริษัท ส่งไปบริษัทอื่นเพื่อที่จะสมัครงานบริษัทเขาอือหือ
นั่นน่ะสินะคะเนื่องจากนะคะฝ่าย
โดนสองเด้งเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะฝ่าย IT เนี่ยคอยจับตาดูคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเอามาฝากกันนะคะสำหรับ7ข้อนะคะที่ไม่ควรทำสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม่เต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับนะคะช่วงแรกนี้นะสำหรับเนื้อหาของเฟิร์นที่นำมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นการสังเกตคุณผู้ชายจากตู้เย็นนะคะ
ค่ะ
หรือว่าวิธีการปรับตัวในการทำงานประจำนะคะยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือว่าหนุ่มๆค่ะแต่ว่าช่วงหน้ารักยิ้มมีเรื่องอะไรมาบอกคุณผู้ชมคะวันนี้
ค่ะ น่าสนใจแน่ๆค่ะสำหรับสาวๆนะคะเรามี17วิธีกระชับหุ่นสวยค่ะ
ค่ะ เฮ้ยคุณสวยเหรออยากสวยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ ต้นแขน
บอกเลยบอกเลยบอกเลย